สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 439 กระบี่ตรวนสอดคล้องนั้นหรือต้วนหลิงเทียนกล่าวพึมพำออกมากับตัวเอง ขณะมองไปยังซูหลี่กลางฟ้าที่กลายเป็นจุดสนใจไปแล้ว หลังจากที่ได้ลงมือสังหารหลูหยง ก่อนหน้านี้ต้วนหลิงเทียนเห็นชัดเจนดีว่าซูหลี่เลือกละทิ้งพลังคงสภาพกระบี่เล่มเขื่องเอาไว้ทำให้หลูหยงสามารถปะทุพลังทำลายกระบี่เล่มเขื่องนั่นได้ง่ายดายแต่เคล็ดความสำคัญกลับอยู่ในเสี้ยวพริบตานี้ เพราะหลังจากที่ละทิ้งพลังคงสภาพกระบี่เล่มเขื่องแล้วซูหลี่กลับรีบโคจรชักนำพลังทั่วร่างทั้งเปล่งอำนาจของแนวคิดกระบี่ออกมาอีกครั้งในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะยังผลให้สามารถสังหารหลูหยงในจังหวะที่พลังขาดห้วงได้ไม่ยาก หลูหยงนั้นมีพลังความแข็งแกร่งเหนือกว่าซูหลี่หากแต่หนึ่งความผิดพลาดนี้กลับทำให้ชีวิตของมันจบสิ้นอย่างอนาถ ถึงแม้เคล็ดกระบี่ตรวนสอดคล้องของซูหลี่จะถือเป็นเคล็ดวิชากระบี่ระดับสวรรค์ขั้นต่ำแต่ดูจากกระบวนท่าสังหารที่ใช้ออกเมื่อครู่ซูหลี่น่าจะเข้าใจและฝึกฝนจนบรรลุขั้นตอนความสำเร็จระดับผู้เชี่ยวชาญไปแล้วต้วนหลิงเทียนคิดในใจ ซูหลี่เองก็นับว่าเกิดมาเพื่อเป็นมือกระบี่โดยแท้ ดี ช่างอัศจรรย์ยิ่ง ตอนนี้เองเหล่าผู้ชมโดยรอบที่อึ้งกับการลงมือของซูหลี่คล้ายทยอยกันคืนสติกลับมาพวกมันอดไม่ได้ที่จะร่ำร้องออกมาเสียงดัง เท่าที่พวกมันห่วงวิชากระบี่ที่ซูหลี่ใช้ออกก่อนหน้าเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์นัก แข็งแกร่งกว่าห้ามังกรโบราณแล้วจะทำไมเล่า เขายังสังหารคู่ต่อสู้ได้ทั้งที่พลังอ่อนด้อยกว่า ฟุบ ภายใต้การจับจ้องมองมาของผู้คนโดยรอบซูหลี่ก็เหินร่างจนกลับมายืนข้างต้วนหลิงเทียนได้ในเวลาสั้นๆจากนั้นยังยักคิ้วกล่าวพร้อมรอยยิ้มเฮ้ต้วนหลิงเทียนข้าช่วยเจ้าล้างแค้นให้แล้ว เจ้าจะตอบแทนข้าอย่างไรดีล่ะหืม หากเป็นคนอื่นและถึงแม้จะเป็นศิษย์ส่วนตัวของฟงเหวยบางทีซูหลี่ก็ยังคงไม่ลงมือสังหารอีกฝ่าย แต่ว่าหลู่หยงคนนี้กลับเลือกที่จะลงมือสังหารต้วนหลิงเทียนในการประลองคัดเลือกรอบแรกและจากที่จางโฉหยงเล่าออกมาต้วนหลิงเทียนก็เกือบถูกหลู่หยงผู้นี้สังหารไปแล้ว เป็นเพราะเหตุนี้ทำให้ซูหลี่ฆ่าหลู่หยงทิ้ง ต้วนหลิงเทียนเป็นสหายของมันมาตั้งแต่ยังเยาว์ทั้งต้วนหลิงเทียนยังใจดีและมอบความช่วยเหลือให้มันในยามที่มันต้องการ เช่นนั้นแล้วต้วนหลิงเทียนนับว่ามีความหมายในใจมันไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นใครหากคิดฆ่าสหายของมัน ก็นับว่าเป็นศัตรูของมันเช่นกัน โอ้แล้วเจ้าอยากได้อะไรตอบแทนเล่าต้วนหลิงเทียนยักคิ้วถาม เอาละละข้าแค่ล้อเจ้าเล่นซูหลี่ส่ายหัวไปมาพร้อมยิ้ม ตาต้วนหลิงเทียนหรี่ลงเล็กน้อยในแววตายังเผยความตื้นตันออกมา อันที่จริงตั้งแต่วินาทีที่ซูหลี่ลงมือสังหารหลูหยงเขาก็พอเดาได้ถึงเหตุผลการลงมือครั้งนี้ เป็นเพราะล้างแค้นให้เขาแน่นอน หาไม่แล้วซูหลี่ที่สยบหลูหยงได้อย่างสิ้นเชิงก็เพียงซัดมันให้พอแพ้พ่ายเท่านั้นไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตแต่อย่างไร เพราะการฆ่าหลูหยงมันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับซูหลี่เลยซ้ำยังเป็นการสร้างความบาดหมางกับรองผู้นำป้อมฟงเหวยอีกด้วย และนี่คือเรื่องที่สามารถเห็นได้ชัดเจน เพียงดูสายตาเคียดแค้นชิงชังของฟงเหวยที่มองมาซูหลี่ตอนนี้ก็รู้ ต้วนหลิงเทียนเองก็ไม่ได้กล่าวเอ่ยคำขอบคุณอะไรออกมาเพราะมันกับซูหลี่ก็คบหาเป็นสหายกันมาตั้งนานเรื่องผิวเผินเท่านี้วาจาเช่นนั้นล้วนไม่สำคัญสืบไป ความเงียบก็เพียงพอจะสื่อทุกอย่างแล้ว ผู้ถือครองป้ายหมายเลข6หลูหยงล้มเหลวในการท้าประลองผู้ถือครองป้ายหมายเลข10ซูหลี่เช่นนั้นซูหลี่จักเป็นผู้ได้รับป้ายหมายเลข6นอกจากนั้นเพราะหลูหยงตายตก จึงทำให้ผู้เข้ารอบ10อันดับแรกหายไป1คน เช่นนั้นผู้ที่จะมาแทนที่คือผู้ถือครองป้ายหมายเลข11หนิงข้านกล่าวออกเสียงดัง ผู้ถือครองป้ายหมายเลข11ก็คือจางโฉยงและตอนนี้จางโหยงก็ได้ป้ายหมายเลข10ของซูหลี่ ส่วนซูหลี่ก็ได้รับป้ายหมายเลข6ของหลูหยง จางโฉยงนั้นเดิมก็คิดว่าตัวสิ้นวาสนากับตำแหน่ง10อันดับแรกไปแล้วแต่ใครจะไปรู้อยู่ดีๆตำแหน่ง1ใน10ดังกล่าวก็หล่นร่วงจากสวรรค์ปานขนมเปี๊ยะตกจากฟ้าเสียอย่างนั้นตอนนี้มันกลับกลายเป็น1ใน10อัจฉริยะของทั้ง10ราชอาณาจักรแล้ว และนอกจากนั้นจางโฉยงก็ไม่คิดจะสู้รบตบมือกับใครเพราะรู้ดีถึงระยะห่างระหว่างตัวกับผู้ถือครองป้ายคนอื่นๆใน10อันดับแรก ถึงแม้ว่ามันจะลงไปสู้ก็รังแต่จะสร้างความอับอายให้ตัวเองเท่านั้น เช่นนั้นจางโฉยงจึงยิ้มรับอันดับ10มาแต่โดยดี การประลองรอบที่4ก็เริ่มดำเนินต่อ ต่อมาถึงคราวผู้ถือครองป้ายหมายเลข7ไปท้าประลองและถึงแม้ว่าตอนนี้เฟิ่งเทียนหวู่จะถือครองป้ายหมายเลข2แล้วแต่นางยังได้สิทธิท้าทายในรอบนี้ร่างบอบบางดั่งเทพธิดาอัคคีเหินมาหยุดกลางฟ้าในเวลาชั่วพริบตา นางหันมองไปยังผู้ถือครองป้ายหมายเลข9อี้หลิงทันทีและกล่าวท้าทายอี้หลิงคนนั้น อี้หลิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเหินร่างออกไปเผชิญหน้ากับเฟิ่งเทียนหวู่ และหลังจากที่ได้เห็นพลังฝีมือของเฟิ่งเทียนหวู่ที่เปิดเผยไปก่อนหน้าตอนนี้อี้หลิงก็ไม่กล้าประมาทเฟิ่งเทียนหวู่แม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าด่านพลังฝึกปรือเฟิ่งเทียนหวู่จะด้อยกว่านางทว่าความเข้าใจในแนวคิดของอีกฝ่ายกลับเหนือกว่านาง ดังนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับเฟิ่งเทียนหวู่อี้หลิงก็ยึดถือฝ่ายตรงข้ามเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ จอมยุทธหญิงจับจ้องมองตากันกลางหาวเช่นนี้นับว่ากระตุ้นความสนใจของผู้คนนัก อี้หลิงนั้นเป็นจอมยุทธหญิงที่โด่งดังในราชอาณาจักรต้าชิงผู้อื่นล้วนได้ยินชื่อเสียงเรียงนามนางมาก่อนหน้าทั้งสิ้น ส่วนทางด้านเฟิ่งเทียนหวู่นั้นถึงแม้จะงดงามปานเทพธิดาทั้งยังมีพลังฝีมืออันน่าตื่นตระหนกแต่กลับไม่เคยมีใครรู้จักนางมาก่อน แต่จะอย่างไรเสียหลังจากที่เฟิ่งเทียนหวู่ลงมือไปก่อนหน้าพลังฝีมือนางก็ล้วนเป็นที่ประจักษ์ดีไม่มีผู้ใดกล้าไถ่ถามเรื่องความแข็งแกร่งของนางสืบไปและทั้งหลายก็เข้าใจตรงกันว่าสตรีเลอโฉมผู้นี้หาได้มีดีแต่หน้าตาไม่ นางมีอายุเพียงแค่25 ปีเท่านั้นหากแต่ด่านพลังของนางกลับบรรลุหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่2แล้วทั้งนางยังเข้าใจแนวคิดหลอมรวมธรรมชาติระดับ 4ไม่ต้องกล่าวถึงจอมยุทธหญิงเลยด้วยซ้ำกระทั่งจอมยุทธชายยังจะมีกี่คนที่ประสบความสำเร็จเลิศล้ำเช่นนี้ 5. อี้หลิงกูร้องออกมาเบาๆนางคิดชิงลงมือโจมตีก่อนกระบี่อ่อนในมือคล้ายมังกรแหวกว่ายธาราและดูสง่างามไม่น้อยทั้งยามเสือกแทงยังฉับพลันดั่งใบไม้หล่นร่วงหักเกลาอากาศจี้เล็งมาทางเฟิ่งเทียนหวู่ ตัวกระบี่ของนางคล้ายมีเกลียวคลื่นสีหยกสั่นสะเทือนม้วนพันอยู่รอบๆเป็นแนวคิดน้ำมีสภาพ ฟุบ กระบี่พุ่งมาไม่ดีไม่ชั่วและดูไปสภาวะยังแข็งแกร่งไม่น้อย เหนือขึ้นไปบนฟ้าปรากฏการณ์ของสวรรค์และโลกเริ่มก่อเกิด เงาร่างมังกรโบราณ98ตัวปรากฏขึ้นเด่นราเหนือร่างอี้หลิง พวกมันคล้ายแปรเปลี่ยนเป็นวิลานแยกเขี้ยวเผยกรงเล็บพุ่งทะยานติดตามอี้หลิงไปหาเฟิ่งเทียนหวู่ ฟุบ เฟิ่งเทียนหวู่ขยับร่างปานสายลมลงมือตอบโต้ฉับไวหมายสกัดกระบี่อี้หลิง เพีย แส้ที่ผุดขึ้นมาจากอากาศว่างเปล่าคล้ายมีเปลวเพลิงห้อมล้อมทั้งขยับเขยื้อนปานวิญญาณอสรพิษเข้าสิงสะบัดแหวกอากาศเสียงดังฉกจี้ไปยังกระบี่อี้หลิงอย่างไร้ครั่นคราม วุ้มม ปฐมพลังฟ้าดินตอบรับใช้ความแข็งแกร่งเด่นชัดเหนือฟ้าท่ามกลางสวรรค์และโลกเงาร่างมังกรโบราณ100ตัวแผ่กลิ่นอายทรงพลังเหนือกว่าอำนาจพลังของอี้หลิงอยู่สองเงาร่างมังกรโบราณ ร่างเงามังกรโบราณ100ตัวเผยกรงเล็บแยกเขี้ยวยิงฟันพุ่งโถมไปหาเงาร่างมังกรโบราณ98ตัวของอี้หลิงยามรบพุ่งติดพันกันเช่นนี้ดูไปยังคล้ายพวกมันทัดเทียมกันอยู่บ้าง เครง กระบี่วิญญาณระดับ3กับแส้วิญญาณระดับ3ฟาดปะทะกันอย่างแรงร่างทั้งคู่สั่นสถานก่อนที่จะแยกถอยออกมา และเมื่อต่างถอยไปได้ไม่กี่ก้าวต่างก็หยุดลงพร้อมทั้งพุ่งเข้ามาหากันใหม่อีกครั้ง ชิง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  พริบตาต่อมาเงาแส้ทั้งกระบี่ก็พร่างพราวทอประกายวูบวาบกลางหาวคลื่นลมกันโชกโหมซัดออกมาปานพายุบังเกิดร่างบางหนึ่งไฟหนึ่งน้ำพุ่งวูบวาบเข้าใส่กันไม่หยุดหย่อน สุดท้ายก็เป็นเฟิ่งเทียนหวู่ที่เริ่มมีเปรียบมากขึ้นเรื่อยๆก่อนที่จะใช้กระบวนแส้ลึกล้ำลงมือชิงจังหวะซัดทำร้ายอี้หลิงจนพลาดท่าเสียทียากจะฟื้นคืนในเวลาอันสั้นเป็นฝ่ายกำชัยไปในที่สุด อี้หลิงที่ถูกซัดหอบหายใจอย่างหนักคราวนี้ยามมองร่างเลอโฉมที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลในแววตาของนางยังเผยความซับซ้อนออกมาไม่น้อย หรือสตรีชุดแดงเพลิงนางนี้จะเป็นธิดาคนโปรดของสวรรค์กัน ไม่เพียงแต่นางจะครอบครองรูปร่างหน้าห้างนาฏอันงดงามไร้ใดเทียบถึงขั้นกล่าวได้ว่างามล่มเมืองก็ไม่ปานจนทำให้ผู้คนอิจฉาแทบตายนางยังมีพลังฝีมือแกร่งกล้าจนน่าตกใจนี้อีก ตอนแรกข้าคิดว่าอี้หลิงของราชอาณาจักรต้าชิงเราคือจอมยุทธหญิงรุ่นเยาว์ที่ทรงพลังที่สุดใน10ราชอาณาจักรแล้วมาตอนนี้คล้ายเรื่องราวจากมิได้เป็นเช่นนั้น เฟิ่งเทียนหวู่สมควรได้รับการขนานนามว่าเป็นจอมยุทธหญิงรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดใน10ราชอาณาจักร อันที่จริงข้าพเจ้ายังเพิ่งเคยได้เห็นสตรีที่มีรูปโฉมงามหมดจดเช่นนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต เหล่าผู้คนที่ชมดูรอบๆต่างระบายลมหายใจออกมาอย่างทอดถอน อูเฉินที่ถือครองป้ายหมายเลข8และลอยตัวบนฟ้าห่างไกลจากเฟิ่งเทียนหวู่ก็มองร่างเฟิ่งเทียนหวู่ด้วยสายตายำเกรงทั้งเผยความเคร่งเครียด ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกว่าพลังฝีมือตัวเองเหนือกว่าอี้หลิงหากทว่าก็ไม่ได้เหนือชั้นกว่ากันมากนัก หากให้มันไปเผชิญหน้ากับเฟิ่งเทียนหวู่มันไม่มีความมั่นใจว่าจะชนะแม้เพียงนิด หากเป็นผู้อื่นก็คงไม่นับว่าเป็นอะไรทว่าเฟิ่งเทียนหวู่ยังเป็นสาวน้อยที่มีอายุได้เพียง 25 ปีเท่านั้น เมื่อสตรีเช่นนี้ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้ายังทำให้ในใจของมันรู้สึกย่ำแย่ขื่นขมไปไม่น้อย ร่างงามดั่งเทพธิดาอัคคีเหินลัดฟ้ากลับไปลอยข้างๆต้วนหลิงเทียนอีกครั้ง หรือสวรรค์ริษยาผู้มีพรสวรรค์กันนะ กระบี่ที่ 13 และมีดที่ 5 มองไปอย่างร่างบางของเฟิ่งเทียนหวู่พร้อมทอดถอนใจเรื่องที่เฟิ่งเทียนหวู่เป็นผู้ครอบครองร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟทำให้ในใจของพวกมันบังเกิดความเวทนาสงสารทั้งเสียดายนัก แต่แน่นอนว่าพวกมันรู้ดี หากไม่ใช่เพราะเฟิ่งเทียนหวู่เป็นร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟระดับพลังฝีมือของนางคงไม่สูงส่งถึงขนาดนั้นด้วยวัยเพียงเท่านี้ เป็นเช่นนี้นี่เองบนฟ้าไกลห่างเผยอันเจ้าสำนักสะบั้นอารมณ์กล่าวพึมพำออกมาก่อนจะถอนสายตาจากร่างเฟิ่งเทียนหวู่ ท่านอาจารย์ท่านแลเห็นสิ่งใดหรือขอรับจางเหยียนที่ลอยอยู่ข้างๆเผยอันกล่าวถามด้วยความเคารพ หากข้ามองมิผิด สาวน้อยเฟิ่งเทียนหวู่นางนั้นสมควรเป็นผู้ถือกำเนิดมาเป็นร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุในขณะที่กล่าวแววตาเผยอันกลับเหม่อมองไปออกไปอย่างเลื่อนลอยคล้ายจะหวนรำลึกถึงบางสิ่ง ร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุม่านตาจางเหยียนหดแคบลงพร้อมกล่าวออกด้วยความประหลาดใจเป็นร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุแต่กำเนิดเหมือนศิษย์พี่หงหรือขอรับ เผยอันพยักหน้าเบาๆก่อนจะกล่าวออกด้วยสีหน้าเฉยเมยแต่ศิษย์พี่หงของเจ้าแตกต่างจากนางศิษย์พี่หงของเจ้ามีร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุสายฟ้า ส่วนนางสมควรเป็นร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟ ถึงแม้ว่าสีหน้าของเผยอันจะไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆออกมาตั้งแต่ต้นจนจบหากแต่ในแววตายังเผยให้เห็นถึงร่องรอยแห่งความโศกเศร้าบางประการยามกล่าว เป็นเช่นนี้นี่เองจางเหยียนอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างไปวูบหนึ่งเมื่อได้ยินเรื่องนี้มันยังอดถอนหายใจออกมาเสียไม่ได้เมื่อมองไปยังร่างสตรีที่คล้ายเปลวไฟนางนั้น เพราะศิษย์พี่หงของมัน จึงทำให้มันเองก็รู้เรื่องร่างจิตวิทยาทยาแห่งธาตุและชะตากรรมของร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุที่ติดตัวมาแต่กำเนิด ศิษย์พี่หงที่ว่าก็เป็นหนึ่งในศิษย์ส่วนตัวที่อาจารย์ของมันได้รับไปชุบเลี้ยงเหมือนมัน แต่มันก็ไม่เคยเห็นศิษย์พี่หงที่ว่าแม้เพียงครั้ง เพราะในตอนที่มันได้เข้าร่วมสำนักสะบั้นอารมณ์นั้นศิษย์พี่หงก็ได้จากไปเสียแล้ว ฟังว่าตอนศิษย์พี่หงอายุได้30ปีพลังอำนาจของร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุสายฟ้าพลันประตูออกมาทำให้ร่างอีกฝ่ายแตกระเบิดตกตายอนาถ แต่พรสวรรค์ในเชิงยุทธและความสามารถในการทำความเข้าใจของศิษย์พี่หงครั้งยังมีชีวิตก็เป็นอะไรที่ทำให้มันถึงกับต้องรู้สึกอับอายหากคิดจะไปเปรียบเทียบ กระทั่งมองผ่านไปในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของสำนักสะบั้นอารมณ์พรสวรรค์ของศิษย์พี่หงของมันนับเป็นตัวตนอันไร้ผู้ใดเสมอเหมือนทรงพลังแข็งแกร่งเป็นประวัติการณ์ก็ว่าได้ หลังจากที่ทะลวงมาถึงด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติแล้วด้วยเหตุผลบางประการ ทำให้ผู้ที่ถือครองร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุมิอาจกินผลไม้วิญญาณเพื่อฝึกฝนบ่มเพาะได้หาไม่แล้วด้วยพรสวรรค์และความสามารถในการทำความเข้าใจของศิษย์พี่หงย่อมสามารถตัดผ่านไปยังด่านพลังผันแปรธรรมชาติได้ก่อนอายุ30ปีและรอดพ้นจากชะตากรรมที่ติดตัวมาแต่กำเนิดของร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุจางเหยียนกล่าวออกมาอย่างทอดถอนใจ หรือฟ้าริษยาผู้มีพรสวรรค์กันจางเหยียนกล่าวพึมพำออกมาเสียงเบาไม่รู้ว่ามันกล่าวถึงศิษย์พี่หงของมันหรือกล่าวให้สตรีในชุดแดงเพลิงนั่นกันแน่ ชะตากรรมที่ติดตัวมาแต่กำเนิดของร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุนั้นคล้ายอะไรที่ไม่อาจหลบลี้หนีเลี่ยงมองย้อนไปในประวัติศาสตร์ของทวีปเมคาล่องก็ไร้ตัวตนเช่นนั้นปรากฏขึ้น ทว่าหากใครสามารถพลิกชะตานี้ได้หลักก็คนผู้นั้นจะทะยานสู่ผืนฟ้าเพียงหนึ่งก้าวกระโดดกลับกลายเป็นตัวตนดั่งอัจฉริยะที่สวรรค์โปรดปรานทันที หลังจากนั้นผู้ถือครองหมายเลข8อูเฉินก็เหินร่างไปหยุดยังสังเวียนอากาศกลางฟ้า อูเฉินนั้นสามารถเลือกท้าประลองได้แค่2คนเท่านั้นก็คือหมายเลข9อี้หลิงและหมายเลข10อย่างจางโฉยง ด้านอี้หลิงนั้นแน่นอนว่ามันไม่อาจท้าทายนางได้เพราะนางสามารถปฏิเสธได้ทันทีว่าต้องการพักผ่อนเพราะนางเพิ่งประลองกับเฟิ่งเทียนหวูมาหมาดๆแต่แน่นอนว่าถึงอี้หลิงจะไม่ได้เพิ่งประลองอะไรมามันก็ไม่คิดจะท้าอี้หลิงอยู่ดี เพราะตอนนี้มันคิดจะรักษาความแข็งแกร่งเอาไว้เพื่อรอรับการท้าประลองจากอัจฉริยะคนอื่นๆเช่นนั้นมันจึงเลือกที่จะท้าประลองกับผู้ที่อ่อนแอที่สุดก่อนเพราะนี่นับเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้ถือครองป้ายหมายเลข10สายตาของอูเฉินหันมองไปยังจางโฉยงพร้อมกล่าวคำท้าทาย ข้ายอมแพ้สิ้นเสียงอูเฉินไม่ทันขาดคำจางโฉยงก็ตะโกนออกไปทันทีอย่างไร้ความลังเลใดๆมันเองก็ได้ประจักษ์ในพลังฝีมืออูเฉินมาแล้วก่อนหน้านี้ อีกฝ่ายมีด่านพลังฝึกฝนหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่3และเข้าใจแนวคิดขั้นกลางระดับ2เรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งเกินกว่าที่ตัวมันจะต้านทานไหวต่อให้ลงไปสู้ผลลัพธ์ก็ไม่ต่างกัน ครู่ต่อมาก็ถึงคราวของผู้ถือครองหมายเลข9อย่างอี้หลิงและแน่นอนว่านางก็มีเพียงตัวเลือกเดียวให้ท้าทายซึ่งนางก็ท้าทายจางโฉยงเช่นกัน ผลลัพธ์ก็ไม่ได้ผิดแปลกใดเป็นจางโฉยงกล่าวยอมแพ้ออกมาทันทีเช่นกัน ผู้ถือป้ายหมายเลข10ตอนนี้เองรองผู้นำป้อมหนิงข้านก็หันไปมองจางโฉยงพร้อมกล่าวถามออกมาโดยตรงเจ้าเต็มใจที่จะรับอันดับที่10ในการประลอง10ราชวงศ์หรือไม่ หากเจ้ายอมรับจักได้มิมีใครต้องกล่าวท้าทายและเจ้าก็ไม่ต้องเสียเวลายอมรับความพ่ายแพ้อันใดอีก ข้ายอมรับจางโฉยงพยักหน้าพร้อมกล่าวออกไปตามตรง ดีหนิงข้านพยักหน้าก่อนที่จะไว้ตามองไปยังอัจฉริยะที่เหลือทั้ง9รวมถึงต้วนหลิงเทียนตอนนี้อันดับที่10ได้รับการยืนยันแล้วเช่นนั้นก็ประลองเพื่อเฟ้นหา9อันดับกันต่อเถอะแน่นอนว่าในบรรดาพวกเจ้าหากผู้ใดได้ลำดับสุดท้ายและพึงพอใจที่จะรับอันดับตามป้ายหมายเลขตามที่เจ้าถือครองแล้ว ก็กล่าวบอกออกมา ตอนนี้คนที่ถือครองป้ายหมายเลขลำดับสุดท้ายอันเป็นป้ายหมายเลข9ก็คืออี้หลิง แต่เห็นได้ชัดว่าอี้หลิงไม่ยินดีรับไว้เพียงแค่อันดับที่9นางยังคิดชิงป้ายหมายเลข8จากอูเฉิน รวมถึงนางเองก็ยังไม่มั่นใจในพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนและสื่อชางอีกด้วย หลังจากผ่านการท้าทายไปหนึ่งรอบ ก็มีเพียงจางโฉยงที่ได้รับอันดับสุดท้ายไปครอง ส่วนอีก9คนที่เหลือยังต้องดำเนินต่อไป ในฐานะผู้ถือครองป้ายหมายเลข1ต้วนหลิงเทียนก็เป็นคนแรกที่ก้าวขึ้นสังเวียนอีกครั้ง ฟุบ ร่างเขาเคลื่อนดั่งพายุใต้ฝุ่นพัดปราดเดียวบรรลุถึงกลางฟ้าในชั่วพริบตา หมายเลข9สายตาต้วนหลิงเทียนมองไปยังอี้หลิงทันที อี้หลิงก็ไม่แปลกใจอะไรที่ถูกต้วนหลิงเทียนท้าทาย ถึงแม้ว่าสื่อชางจะสามารถใช้วิชาลับเพิ่มพูนด่านพลังไปจนบรรลุหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่6ทว่าอีกฝ่ายก็ยอมแพ้ต้วนหลิงเทียน แต่อย่างไรก็ตามอี้หลิงกลับมองว่าสื่อชางนั้นเป็นพวกใช้การไม่ได้หาไม่แล้วมันจะยอมแพ้ทำอะไรทั้งที่ยังไม่ได้ลองสู้กับเฟิ่งเทียนหวู่ด้วยซ้ำต้วนหลิงเทียนเจ้าระวังให้ดีหาไม่แล้วป้ายหมายเลข1อันมีค่าของเจ้าจักมีเจ้าของใหม่แล้วอี้หลิงกล่าวเตือนต้วนหลิงเทียน แล้วข้าจะรอดูต้วนหลิงเทียนยิ้มบางๆฮึดคล้ายสังเกตเห็นว่าต้วนหลิงเทียนไม่ได้ยึดถือนางเป็นอะไรใบหน้าอี้หลิงจมลงทันใดร่างพุ่งมาคิดลงมือก่อนเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบกระบี่สามชื่อของนางปรากฏในอากาศตวัดจี้ไปทางต้วนหลิงเทียน อี้หลิงใช้ออกด้วยพลังความแข็งแกร่งทั้งหมดลงมือโดยไม่คิดจะออมรั้งพลังอะไรไว้ ส่วนต้วนหลิงเทียนนั้นเพียงลอยตัวแน่นิ่งราวกับจะรอคอยให้การโจมตีบรรลุมาถึง อา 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 ผู้ชมโดยรอบล้วนอ้าปากค้างกันระนาวเมื่อเห็นว่าการโจมตีของอี้หลิงเข้ามาใกล้ต้วนหลิงเทียนมากขึ้นเรื่อยๆทั้งหลายคิดว่าต้วนหลิงเทียนจะประมาทเกินไปแล้ว กระบี่ของอี้หลิงพุ่งเข้าใกล้ต้วนหลิงเทียนมากขึ้นเรื่อยๆพริบตาก็เจียนถึงตัวอยู่รอมร่อ ในห้วงเวลาอันสำคัญนี้เองลึกลงไปในแววตาต้วนหลิงเทียนพลันมีเพลิงสลัวจุดติดขึ้นมา พันมายละวงตา ทันใดนั้นพลังวิญญาณอันมหาศาลของต้วนหลิงเทียนก็หลั่งไหลไปยังตราประทับจิตที่สลักอยู่ในดวงจิตก่อนจะเริ่มดำเนินการใช้ออกด้วยอำนาจจิตเฉพาะตัวของเขาออกมา เสี้ยวพริบตาพลังวิญญาณก็แปรเปลี่ยนเป็นอำนาจจิตพื้นที่มายาผุดจากอากาศว่างเปล่าปกคลุมร่างอี้หลิงเอาไว้ในทันใด เฮ้ยเจ้าต้วนหลิงเทียนนั่นคิดหาเรื่องตายหรือไรเมื่อทั้งหลายเห็นว่ากระบี่ของอี้หลิงบรรลุใกล้ถึงหน้าอกของต้วนหลิงเทียนและเพียงขยับไปเบื้องหน้าอีกเล็กน้อยก็จะทะลวงอกต้วนหลิงเทียนแล้ว ศีรษะของทั้งหลายก็อดไม่ได้ที่จะมึนงง หืมตอนนี้กระทั่งหลวงจีนทั้งสามของวิหารเมฆสุญญตายังตะลึงกับการกระทำของต้วนหลิงเทียน นี่ใช่เขารนหาที่ตายหรือไม่ ทว่าบนฟ้าห่างไกลออกไปในแววตาของจางเหยียนพลันทอประกายขึ้นมาวูบหนึ่งกล่าวพึมพำกับตัวเองเบาๆหรือต้วนหลิงเทียนคิดใช้วิชาปีศาจนั่นกัน จางเหยียนเองก็เคยได้ยินสื่อชางและสื่อเอี้ยนกล่าวออกมาบ่อยครั้งว่าต้วนหลิงเทียนนั้นล่วงรู้วิชาปีศาจ และกระทั่งที่ว่าตัวมันก็เคยเจอมาแล้ว วิชาปีศาจใบหน้าของเผยอันยังคงไร้อารมณ์เหมือนเดิมแม้จะได้ยินเสียงพึมพำจางเหยียนทว่าลึกลงไปในแววตาของมันก็เผยแววประหลาดใจเล็กน้อย อี้หลิงทำอันใดกันทันใดนั้นในเองมีเสียงตะโกนหนึ่งดังขึ้นทำลายความเงียบงันโดยรอบ เพราะในขณะที่กระบี่ของอี้หลิงเจียนบรรลุถึงอกต้วนหลิงเทียนมันกลับเปลี่ยนทิศทางไปจ้วงแทงอากาศว่างเปล่าข้างๆต้วนหลิงเทียนแทน นี่ทำให้ทุกคนงุนงงไปไม่น้อย อี้หลิงทำอันใดของนางกัน หรือนางไม่กล้าฆ่าต้วนหลิงเทียน เดี๋ยวนะคล้ายมีอันใดผิดปกติ ในขณะที่ทุกคนกำลังสงสัยด้วยไม่เข้าใจ ภาพต่อมาก็ทำให้พวกมันอึ้งไปราวตัวโง่งม หลังจากที่อี้หลิงเสือกกระบี่แทงอากาศว่างเปล่าข้างๆต้วนหลิงเทียนแล้ว นางก็หันหลังกลับไปจ้วงแทงความว่างเปล่าอีกครั้งราวกับคู่ต่อสู้ของนางไม่ใช่ต้วนหลิงเทียนแต่เป็นอากาศธาตุเหนือฟ้า ตอนนี้ผู้คนทั้งหลายที่รับชมรู้สึกหนังศีรษะชาด้านอยู่บ้าง หรืออี้หลิงจะเสียสติไปแล้วกันในใจคนหลายๆคนก็คิดอ่านแบบนี้ มีเพียงคนกลุ่มน้อยที่ละสายตาจากอี้หลิงมาพินิจร่างต้วนหลิงเทียนด้วยความประหลาดใจและสงสัย ผู้คนกลุ่มน้อยนี้ได้แก่รองผู้นำป้อมหมาป่านพาทั้งสองและก็หลวงจีนทั้งสามของวิหารเมฆสุญญตา ส่วนทางด้านกระบี่ที่13กับมีดที่5นั้นทั้งคู่ย่อมเคยได้ยินซูหลี่กับหลงหวินกล่าวถึงความสามารถนี้ของต้วนหลิงเทียนบ่อยครั้งถึงแม้พวกมันจะตกใจไม่น้อยแต่ก็พอได้เตรียมตัวเตรียมใจรับเรื่องราวไว้บ้างแล้ว วิชาปีศาจหลังจากที่ฟังคำอธิบายที่จางเหยียนกล่าวส่งเสียงบอกเผยอันยังคงมีสีหน้าไร้อารมณ์หากแต่กลับส่ายหน้าเบาๆปฏิเสธคำของจางเหยียนและกล่าวออกมาอย่างสงบ ในโลกนี้ไม่มีวิชาปีศาจจันใดข้ารู้สึกว่าความสามารถนี้ของต้วนหลิงเทียนกลับคล้ายอำนาจจิตเสียมากกว่า แน่นอนว่าหากเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์นี่อาจเป็นความสามารถแต่กำเนิดของเขา อำนาจจิต ความสามารถแต่กำเนิด ท่าทีของจางเหยียนยังไม่เปลี่ยนแปลงทว่าในแววตาขังเหยียนเผยความสงสัยไม่น้อยเพราะสองคำนี้มันไม่คุ้นหูแต่อย่างไร หืมบริเวณนั้นมีความผันผวนของพลังวิญญาณ อี้หลิงมิได้เสียสติอันใด นางได้รับผลกระทบบางอย่างจากการลงมือของต้วนหลิงเทียน นอกจากคนของราชอาณาจักรต้านที่ไม่แปลกใจอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับอี้หลิงอีก9ราชอาณาจักรนั้นถึงกับอึ้งไม่ต่างเหล่ายอดฝีมือผู้จารึกอาคมทั้งหลายก็เริ่มสังเกตเห็นร่องรอยบางอย่าง ถึงแม้ว่าพวกมันจะมีความสามารถในการแผ่พุ่งพลังวิญญาณออกไปทำลายพลังวิญญาณประหลาดขุมหนึ่งที่คลุมครอบสะกดอี้หลิงอยู่ได้นั้นพวกมันก็ไม่กล้ากระทำ ล้อกันเล่นหรือไง ที่นี่คือป้อมหมาป่านพาและนี่คือการประลองแข่งขัน10ราชวงศ์ที่ถูกป้อมหมาป่านพาจัดขึ้นถ้าพวกมันกล้าสอดมือเข้าไปยุ่งเรื่องราวล่ะก็ พวกมันจะเหลือหนทางรอดอีกหรือ ฟุบ ภายใต้สายตาที่ไม่เข้าใจของผู้คนร่างต้วนหลิงเทียนที่ลอยนิ่งมาปานภูผาตั้งแต่แรก ในที่สุดก็เริ่มขยับเคลื่อนไหว เมฆลมผสานเคลื่อนคล้อย ร่างของเขากลับกลายเป็นดั่งพายุพัดกันโชกไปยังร่างอี้หลิง แม้จะเผชิญกับการพุ่งมาของเขาทว่าอี้หลิงยังคงทำท่าราวกับไม่รู้เรื่องราวมือยังสะบัดกระบี่จ้วงแทงฟันฟาดอากาศไม่หยุดราวกับนางมีโมโหกับความว่างเปล่า ปง ต้วนหลิงเทียนบรรลุถึงข้างร่างนางได้อย่างง่ายดายจากนั้นเขาก็ซัดฝ่ามือเล่นงานอี้หลิงไปคราหนึ่งส่งร่างนางปลิวและลิ้วลอยคว้างอาการบาดเจ็บนี้น่าจะทำให้นางไม่อาจสู้รบอะไรไปได้พักหนึ่ง ในขณะเดียวกันพลังวิญญาณของต้วนหลิงเทียนก็สั่นไหววูบวาบยกเลิกพื้นที่มายาที่เกิดจากอำนาจจิตภัณฑ์มายาละวงตาทันใด สีหน้าอี้หลิงซีดลงอย่างน่ากลัวโลหิตสดๆกระอักออกมาจากปากนางไม่หยุดหลังจากนั้นนางก็กลับมาครองสติอีกครั้ง เมื่อนางเห็นร่างต้วนหลิงเทียนที่ลอยอย่างสงบสีหน้าท่าทางของนางก็อดไม่ได้ที่จะเคร่งเครียดขึ้นมาเจ้า ไม่นานก็มีเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดของคนจากราชอาณาจักรต้าชิงส่งมาถึงหูอี้หลิงและนางก็ได้รู้เรื่องราวความเป็นไปก่อนหน้าทำให้นางหวาดกลัวถึงขั้นหน้าซีดจนไร้เลือด เมื่อนางมองไปยังร่างต้วนหลิงเทียนอีกครั้งในแววตาของนางหลงเหลือแต่เพียงความหวาดกลัวเท่านั้น นางพบว่าภาพเรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านี้นั้นที่แท้เป็นแค่มายา พื้นที่มายา มันเป็นพื้นที่มายาอี้หลิงย่อมคาดเดาได้ในพริบตาว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง และความคิดแรกของนางก็คือต้วนหลิงเทียนสมควรใช้ค่ายกลหรือข่ายอาคมจารึกบางประการกับนาง ทว่าพอฉุกคิดอีกครั้งนางก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ ข่ายอาคมหรือค่ายกลอะไรก็ตามจำเป็นต้องมีการตระเตรียมสถานที่เฉพาะไว้ล่วงหน้าแต่ที่นี่คือป้อมหมาป่านพาถึงต้วนหลิงเทียนจะรู้วิธีจัดตั้งค่ายกลหรือสร้างข่ายอาคมก็เป็นไปไม่ได้ที่อีกฝ่ายจะลงมือทำได้ที่สำคัญที่สุดก็คือนางไม่อาจสัมผัสได้ถึงความผันผวนของพลังจากค่ายกลหรืออาคมจารึกแม้เพียงนิด และเป็นเพราะเรื่องนี้ทำให้นางเข้าใจรวมถึงยืนยันอะไรได้บางอย่าง พื้นที่มายาที่นางถูกต้วนหลิงเทียนใช้เพื่อจัดการนางเมื่อครู่ คล้ายคลึงกับอำนาจจิตที่พบได้แต่ในบรรดาเหล่าสัตว์อสูรปีศาจที่พิเศษในตำนานพวกที่มีความสามารถพิสดารแต่กำเนิด ตอนนี้ข้าเชื่อแล้วว่าเจ้ามีฝีมือมากพอที่จะได้รับป้ายหมายเลขหนึ่งอี้หลิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะยิ้มให้ต้วนหลิงเทียนอย่างอ่อนโยนกระทั่งยังเริ่มคิดที่จะทอดสะพานให้ต้วนหลิงเทียนอีกด้วย น่าเสียดายที่ต้วนหลิงเทียนเพียงพยักหน้ารับอย่างไม่แยแสก่อนที่จะเหินร่างจากไปอย่างไม่เหลียวแล เรื่องนี้ทำให้นางรู้สึกหงุดหงิดขัดใจขึ้นมาทันใด ไม่คิดเลยว่านางอี้หลิงจอมยุทธหญิงทั้งยังเป็นจอมยุทธหญิงผู้เป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของราชอาณาจักรต้าชิงที่แม้แต่ฮ่องเต้ยังคิดจะรับนางเป็นบุตรีบุญธรรมจะถูกต้วนหลิงเทียนเมินเฉยเช่นนี้ ทว่าเมื่อนางได้บังเอิญเหลือบมองไปไกลตาและเห็นเฟิ่งเทียนหวู่กับต้วนหลิงเทียนกำลังสนทนากันอย่างสนุกสนานความหงุดหงิดไม่พอใจบนใบหน้าก็สลายหายไปทันที นางรู้สึกละอายและรู้สึกด้อยราคาขึ้นมาทันที หากนำตัวไปเทียบกับเฟิ่งเทียนหวู่ บางทีคงมีแต่สตรีเช่นนางที่คู่ควรกับเขาอี้หลิงยิ้มขื่นขม กล่าวคำเย้ยหยันตัวเองคำหนึ่งก่อนจะเหินร่างกลับยังกลุ่มราชอาณาจักรต้าชิง หลังจากต้วนหลิงเทียนกลับไปแล้วคนต่อไปที่จะขึ้นมาทำการท้าประลองก็คือเฟิ่งเทียนหวู่ที่เป็นผู้ครอบครองป้ายหมายเลข2หลังจากที่เฟิ่งเทียนหวู่ออกมาแล้ว นางก็หันมองไปยังร่างอู่เฉิน ระดับพลังฝึกฝนพร้อมทั้งความเข้าใจในแนวคิดอู่เฉินแทบไม่ต่างอะไรไปจากอี้หลิงทว่าความสามารถยังนับว่าเหนือกว่าอี้หลิงอยู่เล็กน้อยแต่น่าเสียดายในที่สุดมันก็ยังประชัยในกำมือเฟิ่งเทียนหวู่ ต่อไปก็ถึงคราวผู้ถือครองป้ายหมายเลข3ชีฟงขึ้นสังเวียน ชนะ ผู้ถือครองป้ายหมายเลข4ฉินกงขึ้นสังเวียน ชนะ ไม่นานหลังจากนั้นก็เป็นซูหลี่ขึ้นสังเวียนและก็ท้าทายอี้หลิงจนเอาชนะไปได้ไม่ยาก หลังจากซูหลี่แล้วก็เป็นตาของผู้ถือครองป้ายหมายเลข7สื่อชาง ทันทีที่สื่อชางขึ้นสังเวียนบรรยากาศเหนือฟ้าก็เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งเฮ้พวกเจ้าคิดว่าคราวนี้สื่อชางจะท้าทายผู้คนแล้วรีบกล่าวยอมแพ้ทันทีอีกหรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าว่านั่นก็เป็นไปได้นะ วิชาลับที่ทำให้ด่านพลังพุ่งไปถึงหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่6หรือ เพียงเขียนเสือให้วัวกลัวสิมิว่าสุดท้ายก็ไร้ประโยชน์ใช้การอันใดมิได้ สื่อชางนี่น่าหัวเราะยิ่ง